น้องอิงค่ะ
สวยมาก
เอาละค่ะน้องอิงนะคะ อ่าชุดอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ และโชว์ตัวนะคะด้านหน้ากรรมการหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะให้ น้องอิงนะคะแนะนำตัวเองกับคณะกรรมการเพิ่มเติมด้วยค่ะ โอ้โห และ ไหว้กรรมการอย่างสวยงามค่ะ
เสียง wow mark ปะ ที่ไอ้โอ้โอ้อะ
โอ้โหเดินสวยชุดสวยนะคะ
น้อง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 
เอาละค่ะน้องอิงนะคะจะแนะนำตัวเองแล้วก็พูดถึงคอนเซ็ปต์ชุดวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิสริยาพรนาคเขียว ชื่อเล่นชื่อน้องอิงค่ะ อายุ สิบ ปี วันนี้น้องอิงสวมใส่ชุดมาในธีม แม่นางฉางเอ๋อ เป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ ตามความเชื่อปรำปราของจีน และลัทธิเต๋า รวมถึงลัทธิขงจื๊อ นางจะประทับแต่เฉพาะบนดวงจันทร์เท่านั้น ตรุษจีนปีนี้และทุกๆปี น้องอิงขออวยพรให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ ซินเจียยู่อี่ ซินนี่ฮวดไช้ ขอบคุณค่ะ
ว้าว หมายเลขสิบสองน้องอิงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการนะคะ แนะนำนะคะอ่ะคณะกรรมการให้คะแนนนะคะ ชุดเต็มสิบนะคะ ให้น้องอิงไปเลยแน่นอนสิบและสิบไปเลย เอาล่ะ เอาล่ะ ต่อกันที่การเดิน present บนเวทีค่ะ ให้ไปเลยสิบและสิบอีกเช่นเคยค่ะ เอาใจช่วยลุ้นกันอีกหนึ่งหัวข้อขอให้ได้เต็มเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ภาพรวมนะคะ บุคลิกภาพของน้องเหมาะกับช่วงอายุของน้องอิงสิบขวบนะคะ ให้ไปเลยสิบและสิบแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เข้าไปลุ้นนะคะรางวัลชิงชนะเลิศนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ น้องอิงค่อยๆลงด้านนี้เลย ถ้าชื่นชอบน้องอิงนะคะโหวตให้